ได้ นี่ลูกหมูไม่เห็นเหรอตัวอะไรมาชนที่ประตูไปดูสิ
ได้บีม
มัวแต่ยืนบื้ออยู่ได้ น่าถึงไม่ได้บรรจุสักที ฮัลโหลแค่นี้ก่อนนะ
เอ้าป้า เข้ามาค่ะเข้ามา โทษทีค่ะหนูลืมเปิดประตูสองด้าน
ไม่เป็นไรลูก
มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย
ขอบใจจ้า
พิการนั่งวีลแชร์มาเหรอเนี่ย
ใช่ คนพิการก็ต้องนั่งรถวีลแชร์สิ มันแปลกตรงไหนเหรอ
มันก็ไม่แปลกหรอกป้า แค่ประหลาด ฮะ วันหลังป้าไม่ชนประตูให้พังเลยล่ะชนแรงซะขนาดนั้น
อ้าว แล้วจะให้ป้าทำยังไงล่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะ คุณป้าคะ วันนี้คุณป้ามาเลือกกระเป๋าใช่ไหมคะ
ใช่ กระเป๋าใบเก่าป้าไม่ทันสมัย ป้าเลยอยากเปลี่ยนใบใหม่ จะได้มีกระเป๋าแบรนด์เนมหรูๆใช้กับเขาบ้าง
อีกระเป๋าแบรนด์เนม ไม่ดูสภาพตัวเองเลย ฮัลโหลตัวเอง
หนูพาป้าไปดูกระเป๋าหน่อยสิ
ได้สิคะป้า
หนู หนูว่าคนสูงวัยอย่างป้าควรใช้ใบไหนดี
อืม ถ้าจะให้หนูแนะนำนะคะ ก็จะเป็นใบสีดำค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลฝั่งโน้นค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง คุณออม ฮัลโหลค่ะคุณออม
นี่บีม ทำไมสายที่ร้านเราไม่ว่างเลย ฉันกดโทรไปตั้งหลายรอบ
เออพอดี คุยกับลูกค้าอยู่ค่ะเขาถามรายละเอียดเรื่องกระเป๋านะคะ
แล้วไป แล้วนี่ลูกหมูอยู่ไหม ให้ขึ้นมาพบฉันหน่อยสิ
อ๋อลูกหมูเหรอคะอยู่ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ลูกหมู คุณออมเรียก
อ๋อ ได้ได้โอเค คุณป้าคะ เดี๋ยวคุณป้าเลือกกระเป๋าไปก่อนนะคะ หนูไปพบผู้จัดการก่อน
จ้าลูก
สบายนะคะ
ฮัลโหลบี
บีม
อะไร ไม่เห็นหรอกฉันคุยกับแฟนอยู่
ฝากดูแลป้าเขาหน่อยนะ ฉันจะขึ้นไปพบคุณออม
ดูแล ทำไมฉันต้องดูแล ฉันไม่ใช่ลูกใช่หลานเขาซะหน่อย แก่แล้วเป็นภาระคนอื่นเขาแบบนี้ ทีหลังก็ไม่ต้องแก่
บีม ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ป้าเขาเป็นลูกค้า เราต้องบริการ
โหลูกหมูเอ้ย แกคิดว่าป้าเขาจะมาซื้อกระเป๋าเราจริงๆหรอ อีกไม่กี่วันป้าเขาก็จะร้อยสายน้ำเกลือแล้ว เขาจะเอากระเป๋าหลูไปทำอะไร
เธอก็เป็นแบบนี้ละบีม ชอบดูถูกลูกค้า
ลูกหมู เธอบรรจุให้ได้ก่อนเถอะ ค่อยมาสั่งมาสอนฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
ลูกหมู เธอทำงานมาครบสามเดือน ตอนนี้ก็ถึงเวลาประเมินแล้วนะ
ค่ะ คุณออม
โดยรวมแล้ว เธอทำงานดีนะ ฉันชอบ
ขอบคุณค่ะคุณออม
แต่ว่า ร้านเราผลประกอบการไม่เข้าเป้า ฉันจำเป็นต้องเลือกพนักงานไว้แค่คนเดียว และคนที่ฉันเลือกก็คือ บีม เพราะเขาเป็นคนที่มีการศึกษาสูง ฉลาด แล้วก็อยู่มานาน หวังว่าเธอจะเข้าใจนะ
ค่ะ คุณออม
นี่หนูช่วยหยิบกระเป๋าใบนี้ให้ป้าดูหน่อยสิ ป้าหยิบไม่ถึง
ไม่รู้ นี่ป้า มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ไม่ต้องวางนะ สามบาทเอาให้คุ้ม
เอ๊ะ ป้าเป็นลูกค้านะ ไม่บริการกันเลยหรือไง
ถ้าเป็นลูกค้าหนูบริการ แต่สำหรับป้ามันไม่ใช่ คำว่าลูกค้าของที่นี่มันต้องดูดี เหมาะสมกับสินค้าของเรา ไม่ใช่อนาถาอย่างป้า โอ้ยป้า เก่งจังเลย อีกนิดเดียวนะ สู้ๆ แค่นี้นะ
หนูไหนป้าขอดูกระเป๋าหน่อย บริการดีมากเลยนะ ฉันไม่ดูใบนี้ก็ได้ หนูขอดูกระเป๋าใบสีส้มหน่อยสิ อย่าบอกนะว่าจะต้องให้ฉันหยิบเอง
ป้า ใบนั้นราคาตั้งสองแสนราคาสูงแบบนี้ป้ามีเงินจ่ายเหรอ ถ้าป้าไม่มีเงิน ป้าก็กลับไปเถอะ อย่ามาทำให้คนอื่นเขาเสียเวลาเลย
สินค้าที่นี่ราคาสูงแต่ทำไม จิตใจของพนักงานมันถึงได้ต่ำขนาดนี้
ป้า
สภาพฉันมันดูไม่มีเงินตรงไหนเหรอเธอถึงดูถูกฉันได้ขนาดนี้
มันก็ตรงนั่นแหละป้า
ได้ แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไร
น้ำค่ะ
ขอบใจลูก
คุณป้านี่ตาแหลมจริงๆเลยนะคะ กระเป๋าสีส้มใบนี้ เป็นคอลเลคชันสุดท้ายของแบรนด์นี้เลยค่ะ
โหจริงเหรอลูก
จริงค่ะ
เดี๋ยวป้าจะเอาไปโชว์รอบห้างเลย
โชว์ทั่วห้างเหรอ เดี๋ยวนี้โชว์แน่
บีม เธอทำอะไรของเธอน่ะ
คุณออม
ฉันถามว่าเธอทำอะไร
เปล่าค่ะคุณออม
ฉันถามว่าเธอทำแบบนี้ทำไม
เออ คือ คือ
เพื่ออะไร เธอต้องการอะไรบีม เสียแรงที่ฉันอุตส่าห์เลือกเธอ
เออคือ
ก็ต้องการ จะแกล้งฉันน่ะสิ
คุณป้า ป้า นี่ป้าไม่ได้พิการเหรอเนี่ย
ใช่ ฉันไม่ได้พิการ เธอต่างหากล่ะที่พิการ
หนูพิการตรงไหน พูดให้มันดีๆนะป้า
พิการตรงไหนเหรอ ก็พิการทางใจไงล่ะ
ป้าคะ แล้วทำไมป้าต้องนั่งวีลแชร์มาซื้อกระเป๋าด้วยล่ะคะ
ก็ท่านอยากจะมาตรวจสาขาเรานะสิ
ตรวจสาขา
ใช่ เธอคงยังไม่รู้จักสินะ นี่คือคุณจุ๋ม จิตรชื่นฤทัย ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ของบริษัทเรา
ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ขอโทษค่ะ
ตามสบายลูก
ยินดีด้วยนะลูกหมู
ยินดี ยินดีเรื่องอะไรเหรอคะคุณออม
ก็ยินดีกับว่าที่ผู้จัดการคนใหม่ยังไงล่ะ
จริงเหรอคะคุณออม
จริง
แต่ว่าหนูยังไม่พ้นโปรเลยนะคะ
ตอนนี้พ้นแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
แม่ หนูตกงาน โชคชะตาฟ้ากลั่นแกล้งหนู
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
หนูมี่เขาไม่สนใจหุ้นบริษัทเราจริงๆหรอ ฉันว่าฉันเสนอไปราคาก็ไม่สูงนะ
ครับท่านประธาน คุณมี่เขาบอกว่าเขากลัวดูแลบริษัทได้ไม่ดีเท่าท่านประธานนะครับ ไหนจะเรื่องการดูแลลูกค้าที่บริษัทเราอยู่ในอันดับต้นๆ เรื่องมาตรฐานของบริษัทที่ท่านประธานทำไว้ดีมาก คุณมี่เขาก็เลยไม่กล้ารับช่วงต่อนะครับ
เฮ้ยหลานฉัน ถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
เอ่อขอโทษนะครับท่านประธาน แล้วทำไมท่านประธานต้องขายหุ้นด้วยล่ะครับ ทั้งที่บริษัทก็ยังทำกำไรได้สูง
ก็ฉันวางแผนว่าจะไปอยู่ต่างประเทศกับลูกๆนะสิ แต่ก็ห่วงที่นี่กลัวจะไม่มีคนดูแล
แล้วลูกๆท่านประธานไม่มีใครสนใจเลยเหรอครับ
โหย พวกนั้นน่ะหัวการค้ากันสักที่ไหนล่ะ เขาไปสายแฟชั่นกัน
อ๋อครับ อืม ถ้าอย่างนั้นท่านประธานลองประกาศหาคนซื้อหุ้นดูไหมครับ ผมว่าน่าจะมีคนสนใจมากพอสมควรเลยล่ะครับ
ก็น่าคิดดูเหมือนกันนะคุณนุก แต่ฉันกลัวว่าคนที่จะมาซื้อหุ้นของบริษัทเขาจะบริหารต่อจากฉันไม่ดีนะสิ ถ้าบริษัทเจ๊งขึ้นมาพนักงานก็ต้องตกงาน ฉันสงสารพวกเขาน่ะ ถ้าจะประกาศลงต้องหาคนที่เหมาะสมจริงๆ คนที่ฉันสามารถไว้ใจและฝากบริษัทไว้ในมือเขาได้
แล้วท่านประธานใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวตัดสินล่ะครับว่าใครไว้ใจได้หรือใครไว้ใจไม่ได้
คุณประกาศลงไปเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันหาวิธีตัดสินของฉันเอง
ครับท่านประธาน
คนที่คู่ควรมันก็คู่ควรอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ
ค่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณพ่อ ยังไงหุ้นบริษัทนี้มันก็ตกเป็นของเราอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครกล้าสู้ราคาเราหรอก ค่ะคุณพ่อ รอฟังข่าวดีได้เลยค่ะ ค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะ
หนูจ๊ะ
นี่ป้า เป็นขอทานเหรอ แล้วมาจับตัวฉันทำไม
ป้าไม่ใช่ขอทานจ้าป้าเป็นคนเก็บของเก่าหน้าบริษัทนี้จ้า
คนเก็บของเก่า สภาพแบบนี้เนี่ยนะ มันก็คงไม่ต่างกันหรอกป้า แล้วสรุปที่ป้าเอามือสกปรกสกปรกมาสะกิดฉัน มีเรื่องอะไร
เออคือป้าหิวน้ำอะจ้ะป้าก็เลยจะมาขอน้ำหนู น้ำขวดนี้ถ้าหนูจะทิ้งป้าขอได้หรือเปล่าจ๊ะ
เอ้าป้า ไหนเมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่ขอทานไง แล้วมาขอน้ำฉันเนี่ยนะ
อากาศมันร้อนนะจ๊ะป้าเหมือนจะเป็นลมขอน้ำป้าได้ไหมจ๊ะ
จะเป็นลมเหรอป้า อ่ะ ฉันให้ก็ได้
ขอบใจมากนะจ๊ะหนูขอบใจจ้ะ
ดื่มให้ชื่นใจนะป้า
หนูป้าแค่จะขอน้ำหนูกินทำไมหนูต้องทำกิริยาต่ำๆแบบนี้ด้วย
นี่ป้ากล้าว่าฉันเหรอ
ก็ป้ายังไม่ได้ทำอะไรหนูเลยหนูมาพูดกับป้าอย่างนี้ได้ยังไงล่ะหน้าตาหนูก็ไม่ได้ดูแย่แต่การกระทำน่ารังเกียจที่สุด
ปากดีนักนะ สงสัยวันนี้ฉันจะได้ตบคนแก่ นี่เธอเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
แล้วคุณล่ะคะเป็นใคร มาทำกริยาแบบนี้ทำไม
อ๋อ หรือว่าเธอจะมาซื้อหุ้นบริษัทนี้
ใช่ค่ะ คุณก็จะมาซื้อเหมือนกันเหรอคะ
ตายตาย มาซื้อหุ้น ฉันก็คิดว่าเป็นพวกบ้านนอกเข้ากรุงซะอีก ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ คิดจะมาซื้อหุ้นแข่งกับฉัน มันก็คงจะยากหน่อย เพราะว่าพ่อฉันเป็นเจ้าของบริษัท แอล เค ที Supply รู้จักปะ
แอล เค ที Supply
อุตะ หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย คราวนี้ก็รู้แล้วสินะ ว่าใครเป็นใคร โถ่เอ้ยก็นึกว่าจะเจอคู่แข่งที่สูสี เจอแต่พวกกระจอก อ้อเธอยืนอยู่ใกล้ป้าขอทานสกปรกคนนี้ ก่อนเข้าไปล้างเนื้อล้างตัวให้มันสะอาดด้วยนะ อย่าให้กลิ่นสกปรกมันมาติดบริษัท
เดี๋ยวหนู หนูเอาอะไรมามั่นใจว่าหนูจะได้หุ้นบริษัทนี้
มันก็เห็นเห็นกันอยู่นะป้า หนูมีเงินไง
บางทีบริษัทนี้เขาอาจจะไม่อยากได้คนที่มีเงินอย่างเดียวก็ได้นะ เขาอาจจะต้องการคนที่คู่ควรจริงๆก็ได้
ฮะ ไม่ต้องการเงิน มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละป้าที่ไม่ต้องการ
อ้าวหนู ไม่รีบไปล่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะ
หนูคงไม่ไปแล้วล่ะค่ะป้า บริษัทนั้นเขาทั้งรวยทั้งดูดี หุ้นของบริษัทนี้คงตกเป็นของเขานั่นแหละค่ะ
นี่หนู ป้าถามหนูจริงๆ หนูมาซื้อหุ้นบริษัทนี้เพราะอะไร
เออ คือหนูเปิดบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ แล้วหนูก็ติดตามผลงานของบริษัทนี้มามากพอสมควร บริษัทนี้เขาเป็นต้นแบบในการบริหารงานของหนูค่ะ หนูก็เลยมาลองซื้อหุ้นบริษัทเขา ถ้าราคาไม่แรงมาก หนูก็พอจะสู้ไหวค่ะ
ถ้าอย่างนั้นลองดูก่อนหนู ป้าว่าคนดีๆอย่างหนูสู้เขาได้แน่
ค่ะ ขอบคุณนะคะป้า หนูจะไปลองดูค่ะ
ตอนนี้มีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อหุ้นของบริษัทเราเป็นจำนวนมาก ทางบริษัทเราเล็งเห็นถึงศักยภาพของพวกคุณทั้งสองคนที่ใกล้เคียงกัน พวกคุณทั้งสองคนเลยได้มาอยู่ตรงนี้
แล้วสรุปว่าใครได้หุ้นของบริษัทนี้คะ
เออคือมันยังมีรายละเอียดที่ยังต้องแจ้งอีกนะครับ
โอ๊ย เสียเวลาเวลา ผลมันก็รู้อยู่แล้วไหม ว่าฉันก็ต้องได้อยู่ดี
ถ้าอย่างนั้นผมประกาศให้เลยก็ได้ครับ คนที่จะได้หุ้นของบริษัทเราก็คือ คุณ ลูกหมูจากบริษัท แอล เอฟ เอ็ม Corporation ครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไปไม่ได้ บริษัทก็ตั้งใหญ่โต ไม่มีรสนิยมในการเลือกเลยหรือไง ถึงได้เลือกขายหุ้นให้กับพวกบ้านนอก
ไม่ใช่หรอกค่ะ ฉันเลือกจากนิสัยและจิตใจมากกว่า
คุณป้า
ยายป้าขอทาน เข้ามาในนี้ได้ยังไง แล้วมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้คะ คุณนุ๊กเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับ เราได้คนที่คู่ควรแล้วครับ ท่านประธาน
ฮะ ท่านประธาน คุณพูดว่าท่านประธานเหรอ
ใช่ครับ นี่คือคุณชมพูนุชประธานของบริษัทเรา
แล้วทำไมท่านประธานถึงมาแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ที่ฉันแต่งตัวแบบนี้ เพราะฉันอยากจะลองใจ คนที่มาซื้อหุ้นบริษัทฉันไง ฉันต้องการคนที่คู่ควรกับบริษัทฉัน ที่ไม่ใช่คนนิสัยต่ำทรามอย่างเธอ
หนูขอโทษค่ะ ท่านประธานลองตัดสินใจดูใหม่อีกทีไหมคะ บริษัทหนูพร้อมจริงๆนะคะ
ไม่แล้วล่ะจ้ะ หนู ฉันฝากบริษัทนี้ไว้ในมือหนูด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ หนูจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
หนู คราวนี้รู้แล้วนะ ว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้
ฉันไม่ซื้อก็ได้ ไปซื้อที่อื่น ฮัลโหล คุณพ่อคะ หนูไม่ซื้อแล้วนะคะ บริษัทเนี้ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ คุณพ่อจะว่าหนูทำไมเนี่ย
ยินดีด้วยนะหนู
ยินดีด้วยนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ